สวัสดีครับมาพบกับบ่าวศรีเยพี่น้องมามื้อนี้ อี พี นี้บ่มีหยังมากมายพี่น้องเฮามากินข้าวกันพี่น้อง นี่มีเมนูที่เด็ดพี่น้อง อันนี้มื้อนี้บ่าวศรีไปซื้ออาหารเหนือมาพี่น้องเฮาสิมากินข้าวกัน โอ้ เดี๋ยวเอาไปแนะนำให้พี่น้องเบิ่งอาหารเหนือพี่น้อง นี่แกงฮังเล โอ้โหพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้ว อันนี้ ข้าวกั๊นจิ๊น นี่พี่น้องข้าวกั๊นจิ๊น เอาอันนี้ไส้อั่ว ไส้อั่วสูตรเหนือ นี่เพิ่นสิมี เครื่องเคียงให้บอกมาพี่น้องมามากินข้าวกัน โอ้โหนี่แกะกันสดๆจังซี่แหละ เอาเรียวๆสิแหละพี่น้องมากินข้าวกันเนาะบ่มีหยังมากมายดอก นี่ โอ้พี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วเด้อาหารเหนือ มีโอกาสก็เลยไปซื้อมากินพี่น้อง มากินให้พี่น้องเบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง อาหารเหนือ แต่ว่า แกงฮังเลบ่าวศรีก็กินดูแล้วล่ะพี่น้อง มาพี่น้องมานี่ โอ้เทกันเลย โอ้ โอ้เข้มข้นแฮง อันนี้บ่าวศรีซื้อมาสามอย่าง หมดไปสองร้อยกว่าบาทพี่น้อง นี่ไส้อั่วไส้อั่วไส้อั่วเหนือ ไส้อั่วเหนือเขาบอกว่าใส่เครื่องประมาณ เจ็ดแปดอย่างพี่น้อง มันต้องเป็นไส้สดเท่านั้นเด้พี่น้อง ไส้อั่วเหนือนี่ หอมหอมเครื่องเป็นหยัง คลิปนี้เฮาเรียวๆพี่น้องคลิปนี้มากินข้าวกัน นี่โอ้ เอาแกะเครื่องเคียงก่อน มันจะมีพริกแห้งกระเทียมเจียวหอมผักชี มาให้เฮาเลยพี่น้อง มาเราสิขออนุญาตเทใส่นี้เลยเด้อ นี่ เอา เครื่องเคียงเครื่องเคียง นี่พี่น้องไส้อั่วสิประมาณนี้เลย นี่แกงฮังเลโอ้ นี่เมนูนี้ที่เด็ดเป็นแซ่บครับ มามานี่อันนี้เขาก้อยชิ้น ก้อยซีนก้อยซีน <laughs> ออกสำเนียงอาจสิบ่ถือปานใดเด้อพี่น้อง นี่ มันใส่ถุงมาให้จังซี่เลย นี่เปิดประสบการณ์เลยพี่น้อง แนวใดเราบ่เคยกินเราต้องลอง เอา อือ อืม นี่ อันนี้บ่าวศรีไปเบิ่งมาก็คือเป็นข้าวข้าวกับเลือดพี่น้อง นี่ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเบิ่ง มา มาพี่น้องมากินข้าวกันเลยมาก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวบ่าวศรีเสิร์ฟเบิ่งพี่น้อง เอา นี่ มีข้าวสวย โอ้ ทีเด็ด เอานี่ก่อนเลยพี่น้อง แกงฮังเล อืม แต่ว่ามันต้องแกงใส่หมู พวกหมูสามชั้นติดมันเท่านั้นเลยพี่น้อง มันจั่งแซ่บ โอ้ แต่ร้านนี้บ่าวศรีเคยซื้อมากิน เคยไปกินอยู่ร้านแล้วเทื่อหนึ่ง อันนี้ อันนี้ไปซื้ออยู่ร้านมันมากิน อืม ครับผม รสชาติยังคือเก่า แซ่บคือเก่า หอม หอมเครื่องนี่ถึงใจ อาหารเหนือนี่มันกี่ต่างจากอาหารใต้แหน่นิดหนึ่ง อาหารเหนือมันก็สิเครื่องเทศแรงคือกัน แต่ว่าสิมีความกลิ่นหอม หอมอีกแบบหนึ่ง นี่ อืม ให้มันแกงฮังเล ตามเนื้อ ถ้าเขาเจ้ากินบ่เบิด ถ้าเขาเจ้ากิน กินเนื้อเบิดแล้วมันสิเหลือน้ำพี่น้อง เขาเจ้าก็สิเอา หาผักที่มันเหลือพี่น้อง ผักจากแบบคือจากจัดงานจั่งซี้ ผักเหลือเขาเจ้าก็สิเอา เอาไปผัดเป็น เฮ็ดเป็นแกงโฮะ แกงโฮะก็คือเอาผักส่วนที่เหลือนี่พี่น้อง เอามาใส่กับน้ำแกงฮังเล มันก็สิออกมาเป็นแกงโฮะ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการดัดแปลงอีก อีกวิธีหนึ่งพี่น้อง โอ้ อาหารเหนือ บ่าวศรีไปศึกษามาพี่น้อง เบิ่ง บ่าวศรีสิเบิ่ง นี่ นี่ติดมันจั่งซี้เดะ นี่ใส่จั่งซี้เดะ นี่ โอ้ นี่ อืม หอม แซ่บ มันกินไส้อั่วพี่น้อง นี่ อืม เบิ่งเครื่อง เขาจะบอกว่า อ้าว ถ้าไส้อั่วเหนือนี่ เครื่อง เครื่องเทศสิแน่นเลย นี่ เอากินแบบเปล่าๆ หอม อู้ หอมมันก็มันวายเลย เครื่องเทศนี่สุดยอดดีเลย ใบมะกรูดมากกว่าหมูเลย กระเทียม นี่จริงๆมันต้องกินกับข้าวเหนียวพี่น้อง มันจั่งเข้า นี่ ไป อืม อันนี้เป็น ข้าวก้อยจีนพี่น้อง มา มาชิมเบิ่ง ขออนุญาตใส่มือนะ อืม เหมือนเอาข้าวไปใส่กับเลือดแล้วก็ไปหมกพี่น้อง ข้าว คลุกกับเลือด มันอาจสิมีความหอมของกระเทียม อืมแซ่บอีกแบบ ข้าวกั้น กั้นจิ้น <laughs> เอามากินกับไส้อั่วพี่น้อง อืมลอกเอาเขาเป็นแบบเนื้อเนื้อแท้ๆเลย นี่ อ๋อ นี่ แล้วกระเทียมเจียวโอ้ย โอ้โหพริก นี่มาพี่น้อง อืม โอ้ เขาเขาพี่น้อง เขานี่กินก็ไม่ได้เขาเลย มา เขาก็บ่ต้องกินข้าว สวยเขาเนาะพี่น้องนะเขานี่ อืม แซ่บเสย อาหารเหนือมันมีเสน่ห์ อืม อืม อืมรสชาติดีขึ้นหลายผม ดีกว่าชอบกินข้าวแบบนี้ ข้าวแบบนี้ถามว่าแซ่บบ่แซ่บ แต่ว่ามันแซ่บคนละแบบอันนี้คือจั่งข้าวเราปรุงมาแล้ว แล้วก็มีเลือดมีความหอม อันนี้เข้ากว่า เอานี่ นี่โอ้ อืม อืมดี โอ้โห บาซีก็ลุ้นอยู่พี่น้องว่าสิกินได้หรือกินบ่ได้ เพราะว่านี่บาวซีบ่เคยกินจักเทื่อข้าวนี่ <laughs> ลุ้นคือกันพี่น้องซื้อ ซื้อมาก็ลุ้นคือกันเดะบ่ได้ว่าบ่ลุ้นเดะพี่น้องว่าสิกินได้หรือกินบ่ได้ นี่โอ้นี่ นี่ อืม อ๋อแซ่บแรงว่ะ บาวซีมักแรงพี่น้องแกง แกงฮังเล อืม อืม เดี๋ยว อี พี หน้าบาวซีไปซื้ออาหารใต้มากินเนาะ ลองกินอาหารใต้พี่น้อง อี พี หน้าดีกว่า อี พี นี้อาหารเหนือ อี พี หน้าอาหารใต้เพราะอาหารอีสานเรากินดูแล้ว อืม กินปานใดก็ติดใจอยู่ อืม โอ้ นี่ อืม แต่ไส้อั่วบ้านเขาบ่คือจั่งไส้อั่วอีสานอีหลีพี่น้อง ไส้อั่วบ้านเขา ไส้อั่วเราสิมีแต่ข้าว อันนี้บ่มีข้าวเลย มีแต่หมู เน้นๆ อืม อืม บักพริก หอม หอมแดง หอมแดง ดี พี่น้องอยากให้บ่าวศรีเฮ็ดเมนูหยังหรือไปกินอาหารหยังก็ให้พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง ให้บ่าวศรีไปกินอาหารใต้อาหารเหนืออาหารแบบใดก็คอมเมนต์ให้บ่าวศรีเด้อพี่น้องบ่าวศรี เฮ็ดตามพี่น้องคอมเมนต์ ก็ อี พี นี้คือสิบ่มีหยังมากมายเด้อพี่น้องมากินข้าวสู่พี่สู่น้องมาเล่าสู่กันฟัง ก็ คนใดที่คนเหนือเบิ่งอยู่ก็คิดฮอดบ้านก็ ก็คือสิคิดฮอดบ้านอยู่ดอกคิดฮอดแนวกินอยู่ดอกพี่น้องถ้าคนได้เบิ่งคนเหนือได้เบิ่งเนาะคนอีสานก็อาจสิเป็นความแปลกใหม่เป็นอาหารเหนือคนอีสานทุกมื้อนี้มันคนทุกภาคเลยมันก็กินอาหารคือกันเบิดเลยพี่น้องเพราะว่ามันก็มีขายตาม พื้นที่อยู่แล้วมันก็มีทุกร้านอาหารใต้อาหารเหนืออาหารอีสานอาหารหยังก็คนละพื้นที่เขาเจ้าสลับกัน คนคนคนอีสานก็สิไปขายลาบอยู่เหนือ อยู่ใต้คนเหนือก็สิมาขายอาหารเหนืออยู่อีสานจั่งซี้มันสลับพื้นที่กันคนเราทำมาหากินคนละแบบเขาขายอาจอยู่ในพื้นที่อาจสิขายได้แต่อาจมันอาจสิ คนมันก็เฮ็ดกินได้พี่น้อง มันก็บ่สามารถที่จะขายได้ทุกคนอิหยังประมาณนี้มันก็ขายได้อยู่ ก็เจอกัน อี พี หน้าพี่น้อง อี พี นี้บ่าวศรีก็สิขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ